สบายดีป้าลุง
สวัสด
ข้าวสารกันเด้อ
ีป้าลุงมากินข้าวเช้านำกันเด้อ
อ่าที่ อุ้ยได้ใส่เสื้อป้าคนสวยค่ะก็เอามาใส่กันพี่น้องเอ้ย แต่เฮาน่ะใส่จน ใส่หลายเถื่อแล้วค่ะนะมีแต่เฮาใส่
แม่
ทอดไข่ แล้วก็ห้างปลาทูแล้วก็ทอดปลาหวานแล้วก็แจ่วพี่น้องแซ่บๆนำกันมามา ใส่เสื้อร่วมทีมสีเหลืองกินข้าวเช้า
ออกแม่ออก
<coughs> สี่พ่อแม่ลูก
ให้น้องกินนะ
ถ้าแม่นะยัง
หวาน
ยังบ่เห็นพี่น้องถ้าแม่นะ เลาะอยู่แถวทุ่งหั่นล่ะ กินลูกกินสวยแหละ กินแล้วไปโรงเรียน
เจ็ดแปดโมง
แซ่บบ่อ้ายทอดนะลูก ฮะแซ่บ
ยังบ่ทันได้กินจ้ำ
เอาเลยกินซ้ำ
แบบ
ไม่เห็นไม่กินตัวเนาะ
โอเค
ตกใจบักลาย
เสื้อผ้าก็หอยยำยางเนาะพี่น้องบ่เป็นหยัง
พ่อนอกเลยมั้ย
เพื่อนบ้านนอกบ้านนาเฮา
สบายดีพี่น้อง ข้าวเช้าน้ำกันเด้อ
บ่แม่นว่าใส่เสื้อเหลืองอันอีหยังดอกพี่น้องเสื้อเหลืองป้าคนสวยฝากมาให้แต่เฮิงแล้วยังบ่ได้ใส่
อ้ามี
บ่ได้ใส่ร่วมทีมกันแต่เฮิงเฮามีแต่เฮาใส่ผู้เดียว อันนี้สิใส่ให้ ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ สี่โตวป้าคนสวยฝากมา
เหลืองอำลามอาหารก็ยังเหลือง
โอ้ผมดูน้ำหมูมาส่วนแล้วนะ
อ่ะอืม
กินลูกกิน
เอามาแม่มากระทินน่ะนี่
ยับไปของทำ ตัวได้ขอเย็น
อืมอืม
กินข้าวเด้อน้องน้ำ
อ๋อ
มานั่งถามสิ ไปอีมาต้นยมผม มึงกินข้าวหรือเปล่า กินกันยังแต่เช้า แม่ตะไคร่ยังเหลืองพี่น้อง กินทอดไข่ที่มือหรือใช่อืมแซ่บ มึงไปยังไง
มันคัน มันเห็นมันเห็นมันหามันคัน
ของอ้าย เสือนะซ้ำกันอ้ายกับน้องนะใส่ใส่เดียวกันพี่น้อง อาหารเช้าวันนี้ เมนูไข่ แล้วก็ปลาหวาน ขอบคุณพี่คนช่วยได้เด้อฝากเสือ ขอบคุณมาให้ขอบคุณป้ากับลุงนะแม่ลูก
ขอบใจ
ขอบคุณป้า
ขอบใจขอบใจเด้อ
อืมบ่เอาป้าสอนว่าขอบคุณ
อืม
ขอบคุณนะป้า
ยังทำได้
โอ้ย เขาเหี้ยปาก
เดี๋ยวกินสิ
จะไปคุยกับผู้สาวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ขอบคุณเด้อป้ากับลุงที่ฝากเสื้อ
ขอบคุณมาให้ตาย
ครอบครัวมาให้ใจ ใส่
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งนำด้วย
เอ้ย
คิดได้ก่อน
เบิ่งทีมของ แกงประตูมันบ่มีบ่วง
อืมสี ว่านี่ได้ข่าวว่าทำไม เนี่ยผู้อยากเกี่ยวข่าวบ่
อ่า
อย่างใครบ่ทันแล้ว
ข่าวจริงไง
มันมาจำแพงแล้ว
เนี่ยน้อง
ไข่ไข่นั่นสิ
ไข่เขาเคยอยากไม่กินจากไข่
อืมมันจะมีปากเขาเว้ย
มันจะฉีดบึ้มบึ้มแล้วเขาจะหาย อุ้ยน้ำเค็มมาพี่น้อง
ตาม
เช้ามือน้ำเค็มเป็นไง โอ้ยอยากกินหน่องง่วงอีกเด้ มันบ่เป็นไรนะคะ สดผักๆน้ำอย่างเนาะ แพ้วหลาย
เอามา
หก
ๆสะ
คือเดียวว่า
อิ่มแล้วบ่ลูก
เออเงา
เดี๋ยวน้องง่วงมาทอดน้องแล้วก็
ใส่เสื้อขาวหน่อยลูกเดี๋ยวเราผักเนาะ
ใส่แล้ว คือใครแกะ
เชื่อแม่นว่านำ น้องง่วงมาทอดน้องนั่นก็น้องเมีย <laughs> เจอเขาเห็นนะจ๊ะ
ผ่านมา
<laughs> น้องงัวมันสิสู่น้องเมียใช่ป่ะ ว้าย บัดพอถามมันอยู่ในหัน เจอหมูน้อยตัวหนึ่งนะ
เอาผักเอา มางามไปลูก
ไปแล้ว
ไปมาทางมั้ง เอาเลิกเอาข้างนอกนะครับ
รถอยู่ไหน
รถถีบอยู่ใน เอาถอยรถจักรมึงมาออกก่อน
มาเด้อขามเด้อ
เอาเครื่องทำไมกันลูก
เอาออกรถเข็นรถถีบน่ะเอาออกเป็นอยู่
ขายเครื่องเฮ้อ
อย่าสูบวะ ได้ยัง จ้องคนน้องอยู่น้ำลูก เอานมบ่
เลิกเฮียแล้วมากินข้าวอยู่เพื่อนเด้อมึงเด้อ อย่าแหวะซะเด้อ มากินแกงหน่อไม้ นี่บ้องมากินแกงหน่อไม้
เอ้า แก้ยัง อืมตาย ข้าวบ่แห้ง
รถสหก
ทอดเองเหรอลูก มีบ่บ้างบ่ อืมทอดอยู่บ่
เจอข้าวบ่แห้ง มากินข้าวเด้อ
นะไม่ใหญ่มันทำไปดิ
อ่ะฮะ
สามโลสามโลสอง
ซีหวะ
สามโลสอง โลสิบพัน สามโลสอง
อ่ะฮะ ใบพันกีบสี่บาทพี่น้องห้าบาท พันคือลายจะได้
ลายแล้วพัน
ทางแค่นะทางห้าวหน่อย
ไม่เอาแม่
ไปแล้ว
จอดอยู่ในเด้อโหลดเด้อ
ปล่อยไปปล่อยมาเดินจับมันเลย ไปปล่อยมา
เอามาพี่มาพี่
เออแต่เช้า เออ
หลาเบิ่งให้แม่ด้วยจ้าพี่ละ
โอ้ มาละจะไปชูบ่บ่า
มาบักน้อยๆนี่
ว่าที่ไปหาหน่อไม้มาแกงอยู่
สิบนาที
อืมเอามาพี่มาพี่
เอาเอาบ่ได้
มา
อืมถ้าถอด
สินมาเปียกน้องกับผืนมาแล้วเท่า
เอาไปมาให้ง่ายไหมหอมความมันยังกระแถว
อะไร
โอ้จูนเข้ามาเลย
ไม่ใหญ่
เอาว้าวว้าวว้าวลูก
เอาตั้งไว้กันลูก เอาไป
กูมายังกบทามโตกูก็มาต้มกู
ค่ะค่ะ
โอ้
แม่บอกเลยอันนั้น
ยิ้มขาวพอดีเลย
ลูกสาวจัดการพี่น้องเอ้ย จังหน่อยกันลูก
โอ้ยสินเปียก
ใครทุกคนปิ้งเกลือ
ก็หา
ปิ้งเกลือเขาแม่ยืนก็อีนี่
ไปไปใส่
เขาจะมาหา
น้ำเขามายัง
ไม่ใหญ่อยากเขามา
อืม
ยามา
โลโลโล
แรง
ลาบแล้ว
ต้องหมดเลย
ยา ยาใส่ลูก
ปลาทูนั่นนะ
ช่างเนี่ย
ลาบเวน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาเลยเข้ามาแล้วดันโลดมาหาอันนี้
เอา
เว้ยโลดพี่น้องนั่งเบิ่ง
โอ้
พี่น้อง
แล้วจะกล้าเอาตีนกายที่เขา
แม่ เอายัง
อืม
มันกินข้าวแล้ว
แม่เอาละทีมาให้เอาแม่
ใครออกแล้วลูก หากระตื่น โอ้ลูกไส้คูดมาตื่นช่วยท่ะลูกเฮ้อ
เบิ่งขอตีหน้าหน้าหน้า
น่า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 เห็นบ่น่ะ
อาซีนาครับลูกซีนาครับ
สีหนาเห็นเดี๋ยวนี้สีหนานะ
อาซีนาซีนาของคุณอ่ะ ซีนาลูกซีนา
เห็นได้สีหนานะลูก
โอ้ตะกี้
น่ะเอามาเอามา
โอ้ยบ่ได้นะลูก
ล่างก่อน
ล้างแล้ว
พอเราจะตามมาแตง ลาบตลาดอยู่ประมาณ
แต่งในสวนพี่น้อง
อันนี้ได้
หลายเถื่อแล้ว
เอามา
หลายเถื่อแล้ว
กินคาคอ
เอ้ยเอาปลาทู
อย่างนี้นี่ เอาเข้าไปข้าง
ไปทูมาใส่
มันกินที่ขายอยู่
เห็น
มันจะเอาอันนี้
ไปเชียงไว้
ปลาใหญ่ปะเนี่ยเดี๋ยวชูสมุกแตงนะ
โอ้ย
จน
เดี๋ยวมันชีเบิร์ดเลย
อืมตายค่ะ
เบิร์ดใหญ่ทำนี้แน่
เอาใส่
แต่ พอที่นั้น
เอามามีแต่เอามาพี่น้องเอ้ยว่าเอาเข่าอะไรบ้านนี่
นี่ใช่อันนี้ เอาใส่เนื้อยำ
แซ่บแซ่บ
เด็ก
มันก็แซ่บเนื้อป่ามันก็กินเลย
อ่ะมาเริ่มกินค่ะ
ลงไปหลอกมึงเขาหน้าใต้
น้องพี่น้องอ่าระบาดเนี่ย เวลากินต่อ
กูด้วยมึงออกไปแล้วมึงก็เก่งเด้อหน้าลูกพามา
กินหน้าพ่อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาลงเซหน้าหน้าน้อย เก่งเด้อ
พี่แม่นสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจสแดกนะจ๊ะเด้อ
มามา
ฮะ ยอมมาหน่อยหน่อย อ่ะนางล่องยาสิปิดคลิปห่วยมหานี่ <laughs> จับหนังยังมาจากหนัง <laughs> ว่าแทน ว่าหล่นต้นน้ำแต่ดึกฮะกระลูกบ่ลูก
คือสูงใหญ่ฮะ
แทนเอ้ย จ้า
บ่ เอามาใช้สูงเลยฮะ
สบายดีพี่น้องล่าแหละอ้าวลูกกูสิขุบหนูแล้วอือ